กระโปรงยีนนะพี่ กระโปรงยีนนะจ้า กระโปรงยีนสั้นปนยาว กระโปรงยีนปลายกระทิงสั้นปนยาวโอ้โหตัวแรกก็แจ่มเลย สวยพี่สวย
โรงเรียนกระทิงลูกค้าค่ะเหลือกี่ลูกไม่รู้ เข้ามาใหม่เลยเนาะ
อีกสามลูกอีกสองลูก
เข้ามาใหม่เปิดใหม่เหมือนกันลูกค้า
เหลือสองลูก
งานด่วนนะอันเนี้ย งานด่วนมากๆ
ใส่ยังไงวะ สวยมาก โอ้มีเชือกมัดด้วย
หมดเร็วมากด้วยนะคะไม่ธรรมดานะ
ไม่เหลือ
สามพันสองร้อยบาทค่ะ สามพันสองร้อยบาทกับกระโปรงยีน ตัวนี้รุ่นนี้จะเป็นแบบสั้นปนยาวแต่ก็ไม่ได้เน้น ไม่ได้เน้นสั้นมากนะพี่นะ
เข่าก็ลงไป นี่เข่าลงไป
สีเข้มเชียวลูกค้าจ๋า ดูชั้นสีก่อน ไม่เห็นเลยนะ ลูกค้าดูชั้นสีเสียก่อน
สวยมาก
ตรงเหรอ ใช่ไหม ใครรับลูกรีวิวส่งฟรีนะพี่นะด่วนเลยด่วน
ด่วนด่วนด่วนการมีแค่สามลูก
กระโปรงยีน อาจ๋าใครอยากดูงานไหนพิมพ์มาเด้อ
ได้ จัดมาเลย
จัดมาเลย เอาเลย
เอาอะไรที่ได้พี่
มานะลูกค้า กระโปรงยีนใส่กับอะไรก็สวย ใส่ไหมจ๊ะ
สุดจัดประหลัดบอก
ค่ะไซส์เล็กใหญ่มีหมด ข้อดีของ ยู เอส คือมีไซส์ใหญ่ให้พี่เล่น น้องน่ารักมากเห็นไหมคะ กระโปรงยีน
นี่ โอ้สวยมาก
สีเข้มมากสีเข้ม สามสองนะคะลูกค้า
สามพันสองครับผมไม่ลดนะฮะ ดูรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม
สามลูกสุดท้าย
บอกแล้วลุงนะนะเรื่องดีๆนะมันไม่ดีหรอก
เหมือนแกล้งเลยว่ะ
ลุงมันนี่ไงลุงมันขี้โกงขี้โกง บอก เรื่องไม่ดี
ไปไวเลยลูกค้าจ๋าใครเอาบอกนะวันนี้ทันส่งนะคะรายการสองร้อยอยู่ทางด้านล่างลูกค้าเลื่อนฟีดไปเลย เมื่อวานนี้และวันนี้ลงไปแล้ว สี่ร้อย ลูกนะคะ ลูกค้าอยากได้งานไหนสอบถามได้เลยนะคะ
สองร้อยลูกแล้วพี่
วันนี้เจ อาร์ กระทิงเข้า หกร้อยเหรอ
ร้อยแล้ว
ทำอะไรนักหนาวะ ไปแล้วกลางสัปดาห์นี้เราลงไปแล้ว หกร้อย ลูกนะคะ ลูกค้า ฉ่ำ ฉ่ำทุกงาน อุ้ยตัวนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก สามพันสองร้อย ลูกค้าจะบอกว่างานรุ่นนี้ไปไวมาก
ไหวว่ะพี่ตัวนี้ไหวพี่
สบาย กระโปรงยีนนะคะ ลูกค้าเล่ ลูกค้ารุ่นแบรนด์เอาเลยงานน่ารักมากกระโปรงยีนใส่ง่ายๆสไตล์ วาย ทู เค
สวยนะดูดิไวกิ๊บเลย
ห้าร้อยอย่างนี้ใส่คู่กับ
ไปไวเยอะมากเนี่ยไปเนี่ยเยอะมาก
กับอะไรวะ กับเสื้อยืดอย่างนี้นะน่ารักมาก
เนี่ยนะไป
ป้ายอะไร ป้ายสต็อป น่ารักลูกค้า เอาเลย เอาเลย ใครเอาบ้าง สีเข้มมากผ้าใหม่เวอร์ ลงเมื่อกี้เลยลูกค้าจ๋า เอาเถอะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกไม่รีวิว วันนั้นเปิดไปสามลูกรวด แชทก็จ่าย ไอ้อย่างวะเนี่ย ลายอะไรไม่รู้ ยาว ใครรับกระโปรงยีนแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้า รูปรีวิวส่งฟรีกับราคา สามพันสองร้อย บาทนะคะ ราคา สามพันสองร้อย บาท กระโปรงยีนมาแล้วน้องกระทิงดู ช่วงนี้ดันกระทิงสุดฤทธิ์
มาไม่เยอะนะครับมาได้มาเลย
จะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวมัน
แอดมินโพสรายการไปยังไม่รู้ ไหนขอดูแอดดูก่อน ไม่แน่ใจ แอดมินโพสรายการแล้วลูกค้าด่วน รายการตามแอดมินแจ้งเลยนะคะ เลื่อนโพสไปดูที่ด้านล่างได้เลยนะคะแอดมินโพสรายการแล้วอาทิตย์นี้ลงไปแล้วหกร้อยพี่อยากได้งานไหนดู ดูเลย
นี่
แหม แหม สีเข้มมาก
ใช่
สีเข้มมากพี่จ๋า
สั้นปนยาวเหรอคะ
สั้นปนยาวค่ะพี่แต่ว่าความสั้นประมาณเข่านะคะ ถ้าจะติดเสมอหูนี่ปกติก็ยังไม่เคยเห็นนะ
ไม่มีเข้าลงไปเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเห็นเข่าและเข่าลงไปนะคะ แต่ป้ายไม่เขียนยาว ถ้าเป็นยีนยาวกระโปรงยีนยาวล้วนก็ประมาณนี้เหมือนกัน ก็คือความยาวตั้งเข่าแล้วเลยเข่าลงไปนะพี่นะ ดูได้เลย น้องกระทิงค่ะ ใดๆคือ สวยแน่นอน ที่เอาไปยังไงขายได้ รุ่นนี้กำลังดียาวมาก พวกเราขาสั้นใส่ก็ไม่สวยนะคะ ใส่ประมาณนี้แหละกำลังดี
ได้กำลังดีเลย
ไซส์คนไทยนะจ๊ะพี่จ๋า แบบนี้แหละ
ลายสวยลงอีกแล้ว
จะดี อะไรอะ
คิดว่าลุง มีคนหนึ่งไปจับตรงนี้
พี่น้ำทิพย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นไหมปักตัวนี้ปักน่ารักมาก ควายส่วนใหญ่ประมาณเข่าแล้วเลยเข่าลงไปนะคะพี่ ใครอยากได้ก็เอาเลยนะคะ สามพันสองร้อย บาทนะ น้องเพิ่งลงเลยนะคะ น้องเพิ่งลงมาใหม่เลย
สดๆร้อนๆ
เนี่ยค่ะ
ดิ่งกระดิ่งเดกเดวเลยนะ
เนี่ยอ่ะหนูวางสูงกว่าที่หนูใส่อีกเห็นไหม แล้วใส่จริงก็จะประมาณนี้
ไก่เล็กไก่ใหญ่มีหมด
ใช่ คละไซส์โยนไม่ถูกเลยตอนนี้ แต่แขวนไม่เยอะนะ
ไก่นางฟ้า
นะคะหนูหนูจะวางอย่างนี้หนูจะวางสูงกว่าปกตินิดนึง
เขาบอกว่า
กางเกงยางยืดหมดยังคะเอวยืดใช่ไหม
เอวยืดมีค่ะพี่น้ำทิพย์เอวยืดรุ่นไหนจ๊ะ เอวยืดรุ่นไหน
ประมาณนี้ครับ
เอวยืดรุ่นไหนเอวยืดนี่ กางเกงเอวยืดมีจ้ะ วันนี้ป้าย เอส ดี อ่า เอวยืดมีป้ายอะไรบ้างวะป้าย เอส ดี ป้าย อินซีค่ะพี่ ญี่ปุ่นก็มีค่ะ นี่เห็นปะมีไซส์ใหญ่ให้เล่นด้วยสำหรับกระโปรงนี้นะก็แขวนไม่ได้
รุ่นไหนขายดีแนะนำหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะป้ายอินซีใหม่มากพี่ พี่น้ำทิพย์เออเอวยืดอินซีผ้าใหม่มาก confirm ขอดูรีวิวกับแอดมินได้เลยนะพี่นะ เอวยืดอินซีสวยค่ะเหลือประมาณสองลูก ส่วน เอส ดี จะออกหลากหลายแล้วก็ส่วนหัวนกมีเนาะ หัว
นี่
หัวนกจะมีขาจำให้เล่นซึ่งขาจำลูกละห้าหก
อ่ะหนูนกหมดแล้วหมดวันนี้ประมาณนี้
ฮะ อ่าหัวนกหมดตอนนี้มีสองป้าย เอส ดี กับ อินซีส้มค่ะดูจ้ะ เอวยืดจะ จะหมดไวมาก
ขายดีครับผม
อีก้าเราก็หมดเนาะ
หมดเกลี้ยง อีกามีลูกหนึ่ง
อีก้ามีลูกหนึ่งป่ะเออคุณคุณอีก้ามีหนึ่งลูกนะพี่ อีก้าด่วนเลย อีก้าก็ก็ก็ฉ่ำเวอร์เหมือนกันไม่ได้
เลนนิ่งเยอะเหมือนกัน อีกาอาเจอ
เนี่ยพี่ป้ายป้ายเยอะมากเลยเนี่ยป้าย
อ่าไป
ป้ายแบบอืมป้ายรถออกเยอะมาก นะหนูจะไปไวนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดเสื้อไอตัวเสื้อสาวอวบพรีเมียมโลก ให้ด้วย
แมว
มาใหม่อีกแล้ว มาใหม่ลงใหม่อีกแล้ว
มันต้องเปิด
เดนิมนะคะพวกเออพวกนี้เป็นเดนิมทั้งหมดเลย
รับรีวิวค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะกระสอบเลยไม่เยอะนะรู้สึกจะเหลือสองลูกมั้งออกไปไวมาก
สองลูกสามลูกสามลูก
สองสามลูกนั่นแหละพี่
เมาเลยเมาเลย
แอดมินต้องด่าแน่เลยว่ารีวิวทำไม น่ารัก ไปไวละกระโปรงยีนเหลือไม่เยอะอะค่ะแต่อยากดู นะ โอ้ย ฉายเดียวเลยวันนี้นะพี่วันนี้ผมก็จะไวนิดนึงอยู่คนเดียวนะข้างหลังตั้งสอบอยู่นะคะเหมาพันได้ใดๆได้คือลาลามูฟได้นะคะจะเหมาร้อยลูกก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องแขวนเยอะเนาะสำหรับกระโปรงยีนเพราะว่า ถ้ามันแบบชั้นผ้าหนาเกินไปจะเรื่อง ส่วนใหญ่ความงาความเงาความยาวจากประมาณเข่าและเลย เข่าลงไปค่ะ สั้นเสมอหูไม่ไม่เห็นนะพี่ สั้นเสมอหูจะไม่เห็นนะคะ ส่วนใหญ่จะประมาณเข่าลงไปเห็นไหม ประมาณเข่าแล้วเลยเข่าลงไปนะคะโสภาจะล้มอีกแล้วอะ เฮ้ย อะไรวะ ตั้งยังไงให้ลงวะ
ไม่รู้มันไม่ได้ ดูสี่เหลี่ยมมาเป็น
เทสเหรอ
ได้ สี่เหลี่ยมจัตุรัส
อะไร อะไรกันวะ สวยนะลูกค้า ใครเอาอีกบอกได้เลยนะคะ ใครเอาอีกบอกได้เลยนะคะ น้องเหลืออีกไม่เยอะแล้ว
เอาเพิ่มเอาได้เลย
ผ้าใหม่มาก บางตัวคืองาน ยู เอส อะค่ะพี่มันจะมีไซส์ใหญ่ บางตัวใหญ่แต่ตัวนี้แขวนไว้แขวนไม่ได้ กระตุกนิดนึงนะคะ มีสายเข้า พี่ต้องพี่ต้องหาตัวหนีบให้น้องหน่อยพี่ มีป่ะโสภาตัวนี้มี
หมดแล้ว
หมดแล้วพี่ต้อง น่ารักนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไป
ใจก็
คือสาวอวบอะต้องหาจากกระสอบนี้ เพราะว่าถ้าไปเล่นญี่ปุ่นอะไม่มีเอวใหญ่ให้พี่ๆใส่เลย ส่วนใหญ่จะเป็นเล็กๆเนาะ แต่ถ้าเล่น ยู เอส อะโอเคมีไซส์ใหญ่ให้แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูพยายามหาเอวเล็กๆให้น้องแขวนอย่างเงี้ย
เดียว
ใครแกล้งวะ
อย่าเพิ่งโทรมานะครับ
แหมน้องตัดสายอ่ะ อย่าว่ากันล้มโอ้ยล้ม ใจ พี่ต้มโทรกลับให้หน่อยดิหน้าสายแล้วอะ กระตุกนิดนึงนะคะมีสายเข้า โสภามีเครื่องมาถ่ายเบอร์โทรศัพท์ลูกค้าให้หน่อย
ไม่มีเลยไอ้ไอ้ตัวไอ้ประมาณนั้นโทรศัพท์ อันนั้น
รอมีสายเข้าอีกรอบหนึ่ง กระโปรงยีนกระโปรงยีนโอ้โห hot item ขนาดนี้พี่จ๋า hot item ขนาดนี้ไม่มีไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ต้องมีขายนะ ใดๆคือวันเดียวหมดไม่มีค้างตึกแน่นอนนี่งานลงใหม่มาเกี้ย โอ้โหเฮ้ย เขาทำเพื่ออะไรวะพี่โต้งมีข้างหลัง ไว้เวลาอื้อหรอ
ถามไอ้คนนี้เขาถามไง
เอาไม่ได้เอาแล้วอาถามจริงอะใส่แล้วอื้อหรอหรือไง
พาบอกเขาไว้ผ่าหน้า
อ๋อ อ๋อมันผ่าบานได้อ๋อ
ใช่ แบบว่ามันบางได้หมด
เออว่าไป อ่ะ มันเป็นสไตล์ลูกค้ามันเป็นสไตล์อ่ะ แม่ใครเอาอีกไหมกระโปรงยีน กระโปรงยีน
วันนี้ไม่สวยเลยค่ะ
อุ้ยนี่มีมีมีสีข้อแค่ตัวเดียวเองอะ
อ่าเอาตัวนี้ก็ได้อาจารย์
มีสีข้อแค่ตัวเดียวนอกนั้นเป็นเข้มหมดเลยแต่ ไม่รู้แบบชอบกันไหมสีแบบเข้มๆเนี่ย
ในเล็ก
เอส บี ค่ะตัวนี้ แบรนด์อย่าเพิ่งไปดูมันเนาะพี่ดูสีก่อนสีใหม่ตึบเลย สีใหม่ตึบเลย โซฟาเอาไปโซฟาโซฟาขายเร็วๆหน่อยค่ะ
รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ
จ้าลูกค้าอย่าเพิ่งโทรประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบค่ะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเนาะแต่กระสอบเนี้ยหนูโชว์พี่ทุกตัวพี่นับในไลฟ์ได้เลยนะคะงานกระสอบสี่สิบห้ากิโลเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นอ่ะจำนวนอาจจะลดหลั่นกันไปเนาะ อาจจะลดหลั่นกันไป ร้อยสามสิบบวกลบค่ะลูกค้า คุ้มแน่นอน ขายดีมาก กระโปรงยีนขายดีมากไม่มีของเลยที่ใหญ่แล้วขายได้แล้ว ไม่มีของเลยกับกระโปรงยีน ล้มอีกแล้วอ่ะ โอ้ไม่เซียนแล้วอ่ะตั้งงานแค่นี้ล้มโอ้โหอะไรวะเนี่ย อายน้องใหม่ไหมเนี่ยเฮ้ย ตั้งขาสี่ไหมตัวเล็ก
แล้วโอ้ขาที่นู่นไปถึงนู่นเนี่ยไกลนะ
เออ ไม่น้องมันมันลูกมันลูกมันไอ้นี่มันตั้งไม่ได้อ่ะ ฮะ อ๋อถ่ายรูปแล้วโอเค โอ้โหนึกว่าล้มสองรอบ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อายเด็กเลยนะ
ครับจะโทรหาใคร
น่ารัก น่ารักน้อง เห็นไหมคะ ไม่ไรล่ะอันนี้ชอบส่วนตัวเอ้ยลูกค้านี่สั้นสุดละก็ประมาณเข่าอยู่ดี ก็ประมาณเข่าอยู่ดี เฮ้ยนี่สีสวยมาก สีแบบสีดำเหรอสีดำหรือสีกรมไม่แน่ใจแต่สูงเนาะ ที่หนูวางสูงกับที่ใส่กระเป๋าตัวเองไอ้ใส่กระโปรงที่ใส่ สูงเพราะฉะนั้นใส่จริงก็ประมาณนี้ เห็นไหมคะมันก็จะยาวประมาณนี้น้องวิ่งขึ้นมาเว่อร์ๆหน่อยนะพี่จะได้แบบ กะความยาวเผื่อกันไปด้วย เนี่ยถ้าใส่เท่ากับที่น้องใส่ก็อย่างนี้เลยยาวอย่างนี้เลยเห็นไหม นี่ใส่ประมาณสะดือนะคะ ซึ่งเป็นทรงเอวสูงอยู่แล้ว ความยาวประมาณเข่าและเลยเข่าลงไปสั้นเสมอหูไม่เห็นสำหรับป้ายกระทิงนะคะสำหรับป้ายกระทิง นะคะประมาณนี้ ใครรับอีกบอกได้เลยนะคะน้องเหลืออีกไม่กี่ลูกแล้วใกล้หมดแล้วนะคะโซฟาข้างหลังแขวนไม่ได้เลยเหรอ แขวนไม่ทันเลยนะ ใหญ่เหรอ หนูจะไปไวนะคะลูกค้าไปไวนิดเลย งานปักๆนี่น่ารักดีเนาะ
เอวพอดีพอดี
งานปักๆอย่างนี้น่ารักดีลูกค้า ไหนหน้าไหนคะ นะคะ ถ้าอย่างเงี้ยแขวนไม่ได้ หนูใช้แขวนแต่น้องน่ารักนะลูกค้า แต่แขวนไม่ได้ ไม่ได้ มันหลุดไม่แขวนมันใหญ่ มันใหญ่ตรงนี้มันก็หลุดไม่แขวนไม่ได้เลย มีใครรับอีกไหมคะลูกค้าคะ
เป็นโชว์ยัง
ฮะ รู้ละรู้ไม่รู้ไม่รู้ละ ดึงเลย น่ารักเนาะ อุ้ยมันกิน หนูไม่กล้าแกะนะ เดี๋ยวทำซิปแตกจะใหม่มากใหม่เวอร์เห็นปะไม่ใช่ของเก่านะ โอ้ดูสี Ralph Lauren หรอ อ๋อ Ralph Lauren นะคะ Ralph Lauren Ralph Lauren จี ได้หมด อ่ะหนูทาบให้พี่ๆดูความยาวของงานนะคะจะได้กะถูกเนาะตัวเนี้ยปกติถ้าเป็นงานสั้นปนยาวอะค่ะมันจะเขียนนี้หรือไม่ก็จะมีแบบพวกแบบสั้นเสมอเขียนมาด้วยนะคะ แล้วกระโปรงยีนสั้นก็จะประมาณนี้สั้นและสั้นความยาวเท่านี้แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นยาวนะมันจะความยาวเท่าเข่าและเลยเข่าลงไปซึ่งอันเนี้ยเข้าคอนเซ็ปต์ เพียงแต่ว่าป้ายเขาไม่ได้เขียนยาวนะแต่น้องบอกว่าออกความยาวประมาณเข่าและเลยเข่าลงไปนะคะเขามี นะพี่พี่เหมาคันได้นะคะมีหลายรายการมีหลายรายการ พี่ต้องรับลูกค้าให้หน่อยพี่ต้อง อ่ะจะไปไวหน่อยนะคะพอดีมีลูกค้าเข้า ด้านด้านนู้นเลยค่ะผ้าเด็ก นี่ความยาวประมาณ ทางนี้ค่ะญี่ปุ่น เดี๋ยวลูกค้าดูดูงานเด็กก่อนก็ได้ค่ะ อ่ะลูกค้าใครเอาอีกบอกนะหนูหนูเร่งนิดนึงนะคะพอดีมีหน้าร้านลูกค้าเข้านะคะแต่เดี๋ยวเปิดงานต่อไว้ให้ใครอยากดูงานอะไรเป็นพิเศษดูไว้นะคะ ดูไว้ได้
มันเป็น มันเป็นพาเอง
แหม อ้าวประมาณนี้โสภาแขวนไม่ทันแต่ขออนุญาตเร่งไวนิดนึงป้ายอยู่ไหนคะป้าย ถอดคืนแล้วนะพี่นะ
บิดเลย
ฮะ
บิดเลย
ปิดไลฟ์เลยนะขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะพี่นะไปไวนิดนึงอ่า พอดีมีลูกค้าเข้าพี่จ๋าเดี๋ยวจะหาว่าน้องไลฟ์
ไปไม่ทันนะลูกค้า
นะประมาณนี้ความยาวและยาวเลยค่ะนะคะ โอเคประมาณนี้นะ ที่ของมีลูกค้าเข้าด้วยเลยขอทันด้วยนะคะเลยจะวุ่นวายนิดนึงขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะคะพี่ป้ายค่ะ ป้ายกระทิงนะคะป้ายกระทิง ใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ